สวัสดีครับผมบากิฮันมะครับ สวัสดีครับผมต้นนะครับตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์เลียนแบบชีวิตเซเลบนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับต้นเลือกที่จะเลียนแบบนะครับฮันมะบากินั่นเองนะครับก็เป็นคนครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวการ์ตูนใครหลายคนเนี่ย request ต้นเข้ามาเยอะมากนะครับหลังจากที่ดูนะครับคอนเทนต์เลียนแบบชีวิตแบบ One Punch Man นั่นเองถ้าใครอยากดู อี พี ที่แล้วนะครับสามารถคลิกเข้าไปดูที่การ์ดด้านบนได้เลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับต้นจะมาทำชีวิตนะครับเลียนแบบนะครับฮันมะบากินั่นเองนะซึ่งฮันมะบากิเนี่ยเป็นคนที่ต้องการที่จะมีร่างกายนะครับแล้วก็เป็นนักสู้ที่แข็งแรงนะครับที่สุดในโลกนั่นเองนะครับเขาเป็นลูกของนะครับยูจิโร่ฮันมะนะครับซึ่งกล้ามไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่ละคนเนี่ยบ้าๆกันทั้งนั้นนะครับโดยที่กล้ามเนื้อที่เขาเรียกว่าใหญ่นะครับแล้วก็หนาเป็นพิเศษเลยเนี่ยที่ต้นสังเกตนะจะเป็น back นะครับก็คือหลังนะครับเป็น demon นะครับเป็นแบบนี้ V shape แบบนี้นะครับซึ่งร่างกายเนี่ยกล้ามเนื้อนะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับและต้นเลือกที่จะเลียนแบบฮันมะบากิในวันนี้เนี่ยเพราะว่าฮันมะบากิเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่เทพเลยนะครับใน calisthenics นั่นเองนะครับแล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับทั้งการดึงข้อมือเดียวนู่นนี่นั่นนะครับเยอะมากๆนะครับซึ่งต้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ดูนะครับบากิมาก่อนเลยนะครับแต่ว่ามีคน request เยอะเข้ามานะครับมากๆต้นเลยต้องนะครับไปดูการ์ตูนมาก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำคลิปนี้นั่นเองนะครับก็ทำให้เป็นเอ่อได้เราเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะมาก็เดี๋ยววันนี้นะครับต้นจะมาเลียนแบบนะครับชีวิตนะครับบากิฮันมะนะครับในตอนนะครับ The Grappler นั่นเองนะครับก็คือตอนที่เขาเนี่ยต้องการเป็นนักสู้นะครับแล้วก็แข็งแรงเหมือนพ่อของเขานั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะเลียนแบบทั้งการ training นะครับแล้วก็การกินนะครับวันมันจะมีวันที่มันไป ไปฆ่าวานอนนะครับวานอนของป่านั่นเองเพื่อที่จะเป็น The Grappler นะครับหนทางของ Grappler นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเลียนแบบวันนั้นกันนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตอนเช้าเราจะฝึกนะครับเป็นอะไรก่อนนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับตอนเช้านะครับต้นเลือกที่จะใช้ฉากนะครับตอนที่เขาเนี่ยเดินเข้าไปในป่านั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยได้ทำการแบกเป้หนักมากๆเพื่อเพิ่ม weight ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เดินเข้าไปในป่านั่นเองนะครับแต่ต้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาของนะครับแล้วก็มาเกี่ยวอะไรเงี้ยเยอะแยะได้ยังไงนะครับดังนั้นในการเดินสามสิบนาทีตอนเช้าของต้นครับต้นจะใช้เป็น ใช้เป็น weight vest นะครับสิบหกกิโลนั่นเองนะครับก็ต้นไม่เคยใส่ weight vest นะครับเดินในตอนเช้ามาก่อนหรือว่าวิ่งเลยนะอันนี้จะเป็น ครั้งแรกเลยนะครับก็ก็เป็นของนะครับ tllk นะครับถ้าใครสนใจสามารถนะครับสั่งจองได้เลยนะครับของกำลัง restock เข้ามานะครับไม่เกินอีกสองอาทิตย์นั่นเองนะครับก็ไปเดี๋ยวเราไปเดินกันนะครับสำหรับสามสิบนาทีนะครับการ cardio ตอนเช้าด้วย weight vest สิบหกกิโล โคตรหนัก ลุยกันต่อนะครับเกือบครบแล้วสามสิบนาทีอ่า โอเคนะครับทุกคนนะครับตอนนี้ต้นก็เดินครบสามสิบนาทีนะเป็นที่เรียบร้อยปวดไหล่มากๆนะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับเอาไว้ใช้เดินนะครับก็เดี๋ยวเราไปกินมื้อเช้ากันต่อนะครับก็มื้อนี้จะยังไม่ได้เป็นมื้อนะครับแบบบากินะครับซึ่งมื้อที่เลียนแบบก็จะเป็นมื้อเที่ยงนะครับจะเยอะมากๆนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวให้ดูกันแล้วกันนะว่าต้นจะกินอะไรสำหรับมื้อเช้านั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ก็เป็นมื้อที่สองนะครับของ บากินั่นเองสำหรับวันนี้นะครับก็ต้นเอาฉากนะครับเป็นมื้อตำนานเลยนะของบากิ The Grappler นะครับตอนที่เขาเนี่ยกำลังจะไปนะครับไปฝึกหนักๆเพื่อที่จะเป็น The Grappler นั่นเองนะครับทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีพวกสันในไก่อะไรเงี้ยเยอะมากๆนะครับแล้วก็ข้าวเยอะมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยต้นเลยเอามาเลียนแบบนะครับซึ่งของต้นเนี่ยจะทำเป็น อกไก่เซเว่นที่เห็นนะครับทั้งหมดหกอันด้วยกันนะข้าวนี้ต้นไม่ได้นับเลยอ่ะก็คือเป็นถาด ถาดเหล็กนะครับเหมือนเป็นเออกินแบบเป็นถาดเลยอ่ะข้าวทั้งหมดเนี่ยก็เป้าหมายในการกินของเราก็คือกินอันนี้ให้หมดนะครับแล้วก็ให้พุงกางนะครับเหมือนในหนังนะครับในเรื่องบากิเลยนะครับก็มาเดี๋ยวมาดูกันนะว่าต้นจะกินหมดหรือเปล่าเพราะต้นก็ไม่เคยกินเยอะขนาดนี้เหมือนกันนะก็ค่อนข้าง challenge นะก็ไปลองดูนะครับ อ่าทุกคนครับตอนนี้ต้นกินไปประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ ตอนนี้ข้าวยังแหว่งไปไม่ถึงครึ่งนะครับไก่เหลือสามชิ้นแล้วนะครับแล้วก็ต้นเอาน้ำซุปมาเป็นแบบให้มันคล่องคล่องคอหน่อย โอ้ยคือโคตรอิ่มอันเนี้ยท้องเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่แน่ใจนะว่าจะกินหมดหรือเปล่านะครับก็ ไปสู้กันต่อ ทุกคนคือไม่ไหวจริงๆนะครับยอมแพ้กินไม่ไหวจริงๆนะครับเดี๋ยวอ้วกนะครับแล้วเดี๋ยวออกกำลังกายไม่ได้นะครับแต่ ต้นอาจจะกินให้หมดนะครับแต่ว่าจะแบ่งเป็นสองมื้อนั่นเองนะครับตอนนี้เป็นเวลาเพิ่งจะเที่ยงเองนะอืมต้นที่ต้นกินต้นจะเหลืออกไก่สองชิ้น อกไก่สองชิ้นแล้วก็ข้าวอีกประมาณสักสามสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังไงก็หมดอยู่แล้วนะประมาณบ่ายสามเดี๋ยวจะมากินอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือดูอยากให้ดูพุง ท้องจะแตกนะครับ complete เหมือนในการ์ตูนเลยนะครับก็โอเคนะครับก็ไปเดี๋ยวเราไปพักกันก็เดี๋ยวต้นเนี่ยจะกลับมากินนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับให้หมดประมาณช่วงบ่ายๆนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับตอน workout นะครับว่าเราจะไปตีบอสนะครับ <laughs> แล้วก็ ไป training นะครับแบบบากินะครับโปรแกรมเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับรับรองว่าสนุกแล้วก็มันมากๆเพราะว่าเป็นสาย calisthenics ที่โหดโปรแกรมโหดแน่นอนนะครับเจอกันครับ โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้เป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา training นะครับแบบบากิกันนะครับซึ่งมีตอนหนึ่งนะครับที่บากิเนี่ยเขาจะไปชกนะพวกต้นไม้นะครับหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับแบบบ้าคลั่งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยต้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะต่อยต้นไม้ไหวนะครับก็เลย จะมาต่อยต้นกล้วยแทนแล้วกันนะครับไปลุย
ต้นแกทำอะไรต้นกล้วยฉัน
โอเคครับทุกคนนะครับก่อนที่เราจะไป workout กันนะครับเดี๋ยวเราจะมาตีบอสนะครับลิงวานอนที่บากิ ไปฆ่าเพื่อเป็น grappler นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจอแล้วเจอบอสวานอนแล้วครับ โอเคพอเลิกไร้สาระโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามา workout นะครับบากิกันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าบากิมี workout อะไรบ้างนะครับสำหรับนะครับ workout บากินะครับ ต้นจะเลือกนะเป็น one upper body focus มานะครับ ซึ่งจริงๆ ตารางของบากิเนี่ยจะเป็น upper body นะครับ แล้วก็เป็น lower body แล้วก็เป็น HIIT cardio นะครับ สลับกันแบบนี้แบบที่ต้นเคยสอนไปนะครับ มีการโฟกัสเล่นด้านบนนะครับ การโฟกัสเล่นกล้ามเนื้อท่อนล่าง แล้วก็โฟกัสการ cardio นะครับสลับไปนะครับแบบเป็น cycle แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าวันที่ต้นเลือกมาเลียนแบบเนี่ยเป็นวัน upper body นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเริ่มด้วยการวิ่งนะครับแปดร้อย เมตร เพื่อเป็นการวอร์ม แต่ว่าเป็นการวิ่งที่ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับนิดนึง แล้วก็ต่อด้วย workout นะครับต้องบอกเลยว่า workout โหดพอมาเลยนะ ท่าแรกนะครับ clap push up นะครับก็คือวิดพื้นปรบมือนะครับ ทั้งหมดเซตละ สามสิบ ครั้งนะครับสามเซตนะครับ ต่อด้วย pike push up นะครับ ยี่สิบห้า ครั้งต่อ หนึ่ง เซตนะครับ ทั้งหมด สาม เซตด้วยกันนะครับ แล้วก็ dip นะครับ สาม เซตนะครับ เซตละ ยี่สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ chin up สิบห้า ครั้งนะครับ สาม เซตนะครับเหมือนกัน แล้วก็ wide grip pull up นะครับ สิบ ครั้งนะครับ สาม เซตนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้เขียนมานะว่าต้องพักหรือว่าต้องไอเนี่ยระหว่างพักระหว่างท่าอะไรเงี้ยเท่าไหร่แต่ต้นจะทำทีละท่าและพักระหว่างเซตเนี่ยหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็อาจจะพักระหว่างท่าสัก สอง นาทีนะครับจะพยายามเล่นครบเนี่ยให้ได้เวลาน้อยที่สุดแล้วกันนะเพื่อเป็นการ challenge ตัวเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมี blow out blow out ก็คือเหมือนการระเบิดพลังนะครับหลังเล่นนั่นเองนะครับจะมี push up to failure นะครับ push up to failure ก็คือดันพื้นนะครับจนกว่าเราจะตายไปเลย ก็คือดันไม่ไหวนั่นเองนะครับหนึ่งเซตแล้วก็ plank alternative shoulder tap นะครับทั้งหมด สี่สิบ ครั้งนะครับแล้วก็สุดท้ายใน handstand push up to failure ก็คือ handstand หกสูงดันพื้นนะครับต้นจะใช้กำแพงด้วยนะครับเพื่อทำ rep ได้ได้สูงๆนั่นเองนะครับแล้วก็ทำจนกว่าจะร่างแตกก็คือหมดแรงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเสร็จสำหรับ workout นะครับของบากินะครับก็หนักนะหนักมากหนักอยู่นะครับ ก็หลังจาก workout เสร็จนะครับก็ต้นก็จะมากินนะครับมื้อสุดท้ายก็เดี๋ยวรอติดตามกันว่าการ train หนักอย่างนี้นะครับแล้วก็มื้อสุดท้ายเราจะมาโซยแล้วก็มากินอะไรกันนั่นเองนะครับ ก็ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ เริ่มที่การ warm up นะครับวิ่ง แปดร้อย เมตรนะครับไปลุยโอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ต้นก็วิ่งวอร์มนะครับแปดร้อย เมตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยสำหรับ workout นะครับ upper body นะครับของบากินั่นเอง วันนี้ต้นก็กลับบ้านนะมาทำที่บ้านเพราะว่ามีบาร์นะครับให้เล่นนั่นเองนะครับก็ไปเริ่มด้วยเอ่อ clapping นะ push up นะครับสามสิบ ครั้งต้นไม่เคยทำเลยนะ clapping เนี่ยดันพื้นปรบมือแต่ สามสิบ ครั้งนะไม่เคยจริงๆไปลองกันดูว่าไหวหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยววอร์มกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเริ่มลุยจริงกันเลย เซตแรกครบ พักสักหนึ่งนาที ไป สองเซต โอ้ อีกเซตเดียว โอ้ ครบแล้ว Clapping push up นะท่าแรก เก้าสิบ ครั้งแล้วนะ Clapping push up เก้าสิบ ครั้งแล้วไปนะครับต่อด้วย pike push up นะครับ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งก่อน ไปเดี๋ยวเริ่มกันท่าที่สอง ยี่สิบห้าโอเค เซตเดียวนะอีกสองเซต
โอเคนะครับ ไปต่อ ท่าต่อไปนะครับ dip ยี่สิบครั้งนะครับสามเซตนะครับเราจะใช้ dip bar กัน ครบแล้วนะครับ dip ยี่สิบครั้งนะครับสามเซต ต่อด้วย ก็ไม่หนักอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า endurance สูงนะครับคือฝึก ในเวลาสั้น อันนี้อาจจะตายก็ได้นะ ต่อด้วย chin up นะครับสิบห้าครั้ง สามเซต ท่าสุดท้ายก่อนจะไป blow out นะครับ pull up wide pull up สิบครั้ง สามเซต อ่า พอตายนะครับที่ทุกคนสังเกตนะครับว่า pull up จะมาอยู่ท่าท้ายๆนะครับแต่จะเมื่อเออเขาเรียกว่าอะไรนะแม้ว่ามันจะใช้กล้ามเนื้อคนละส่วนกันแต่ว่า พวก forearm แล้วก็แขนเนี่ยเราโดนมาตั้งแต่ push up แล้วนะครับก็ ลองไปทำกันดูนะครับต่อไปนะครับ blow out ก็คือการระเบิดพลังนะครับ หลังเล่นนั่นเองนะครับ เริ่มด้วย push up นะครับ to failure ไป โอ้ failure ห้าสิบครั้ง อันนี้เกินคาดมากนะดันพื้นห้าสิบครั้งในเซตสุดท้าย ต่อไป plank alternative shoulder tap สี่สิบ ห้า โอเคนะครับครบ ท่าสุดท้าย handstand push up to failure ท่านี้มาอยู่ท่าสุดท้ายต้องทรมานแน่ๆอื้อหือ โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ ต้นเสร็จแล้วนะสำหรับ workout ของ บากิ ที่ทุกคนเห็นกันนะ handstand push up ตอนท้ายต้นตอนท้ายต้องไม่ไหวจริงๆเพราะว่า โดนบั่นทอนแรงมาเยอะมากจากที่พวก plank แล้วก็ดันพื้นห้าสิบครั้งนั่นคือโดนมาเยอะมากๆนะครับก็เซอร์ไพรส์อยู่นะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเจ็ดนาที เรามาเริ่ม เล่นกันตอน กี่โมงวะ ต้นใช้เวลาเล่นไปประมาณประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีนะครับสำหรับเซตนี้ทั้งหมด นั่นเองนะครับก็ถ้าใครอยากลองนะครับเดี๋ยวต้นจะแทรกลิงก์โปรแกรมของบากิเอาไว้นะที่ต้นไป search เจอในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะทุกคนสามารถเอาไปลองได้ว่าแต่ละคนใช้เวลาเท่าไหร่นะครับก็เป็นการเออเขาเรียกว่า upper body focus ที่ดีนะครับในการฝึกแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น strength นะ strength ความแข็งแรงแล้วก็บวกกับ endurance เพราะว่าเราจะต้องพักน้อยนะเพื่อทำให้มันครบจำนวนครั้งที่ต้องการนั่นเองนะครับส่วน failure เนี่ยอาจจะไม่นับนะครับก็เอาเท่าที่เราทำไหวนะครับก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับบากินะครับ บากิ training นะครับก็ ไปเดี๋ยวไปดู มื้อสุดท้ายกันนะครับว่าต้นจะ กินนะครับอะไรเพื่อเอ่อเข้าไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่เราเล่นไป ตอนนี้นั่นเองนะครับก็ตอนนี้มันเวลาเร็วไปนิดนึงนะเดี๋ยวต้นจะเล่นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันมื้อสุดท้ายของวันนี้กันครับ
ครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นมื้อสุดท้ายนะครับของต้นนะครับหลังจาก train นั่นเองสำหรับวันนี้นะครับบากิฮันมะนะครับมันเนื้อมากๆนะครับกับข้าวก็จะเป็นแบบกับข้าวบ้านๆนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแบบกิน clean เวอร์ขนาดนั้นสำหรับใครที่สงสัยนะว่าเราแบบการกิน clean การคุมอาหารมันต้องกินอกไก่ตลอดหรือเปล่านะครับซึ่งมันสามารถกินอะไรพวกนี้ได้นะครับก็แค่เลี่ยงของทอดอะไรเงี้ยง่ายนิดเดียวนะครับก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเลียนแบบชีวิตบากิฮันมะนั่นเองนะครับก็ workout เนี่ยมันนะครับมากๆถ้าใครอยากเล่นพวก upper body นะครับหรือว่าเป็น lower body หรือว่า HIIT นะครับของ บากิฮันมะเนี่ยต้นจะแทรกนะครับลิงก์ไว้ด้านล่างสามารถที่จะคลิกแล้วก็ไปลองทำตามกันได้เลยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนเวลาที่ต้นอัพคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับที่อยาก workout นะครับเท่ๆแบบนี้แล้วก็กล้ามเนื้อนะครับแข็งแรงนะครับสามารถสมัครเข้ามาได้นะครับที่ TLLK Intermediate Membership นะครับซึ่งจะเป็นคลิปนะครับการออกกำลังกายที่ต้นทำมาให้นะครับเป็นพิเศษนะครับสำหรับใครที่ จัดตารางโปรแกรมอะไรเงี้ยของตัวเองไม่เป็นเลยนะครับซึ่งต้นจะมีเลเวลเรียงให้เลยเลเวลหนึ่งเลเวล หนึ่งจุดห้า เลเวลสองนะครับก็สามารถที่จะเปิดนะครับทำตามและอัพเลเวลไปพร้อมๆกันได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ต้นทำคลิปเลียนแบบชีวิตใครอีกเนี่ยก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าอันไหนได้ไลค์เยอะที่สุดต้นรับรองว่าต้นจะทำนะครับมาให้อย่างแน่นอนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะสำหรับคลิปหน้านะวันนี้ต้นต้องไปกินข้าวก่อนเพราะว่าหิวมากๆแล้วนะเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ